ครับงัวน้อย Channel ครับมื้อนี้มีโอกาสได้มาคอกงัวของวิสาหกิจชุมชนปรางค์กู่ นี่ขุนหลายที่สุดแล้วนะครับนี่กับแม่ว่าสองคน นี่กำลังให้อาหารนะครับ เป็น กากมันหมากยีดนะครับแล้วก็มีหัวอาหาร เอามีเฟื่องนะเฟื่องอยู่นี่บ่ครับอันเก่าเนาะ
ไหนฮะ
เฟื่อง
อ๋อเฟื่องไปล่องซื้อมาให้มันติด
อ๋อใบมันติดขอบล่าง
ครับ
นะครับตัวนี้เป็นวากิว นะครับตัวผู้ตัวแม่นี่ครับตัวเถิก อันนี้เล่
ครับ
ตัวนี้จะออก มันบ่ครับ
ตัวที่สองออกแม่เนี่ยตัวนั้นออก
นี่ตัวนี้ออกนะครับ
ตัวที่
วากิวตัวโน้นข้างหน้า
ตัวที่ห้า
ตัวใดครับ
วากิวข้างหน้า
ข้างหน้าใดตัวใด
ทำตัวดำครับดำเขา
เออ
นี่บ่ครับ
ค่ะวันที่24 กุมภาพันธ์ไล่ตัววากิวสีดำ
อ๋อนี่บ่
ใช่
โอ้นะครับ
เล่กับกิวสองตัว
โอ้ตัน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 นะครับ นี่ กำลังให้อาหารเลยนะครับ ได้โอกาสมาแล้วก็ทายให้เบิ้งนะครับ คุณจักโตครับทั้งเบิร์นี่ตอนนี้
ตอนนี้ถึง20ครับ
20 ตัวนะครับ มีเล่ กิวกัดก็มีนะครับเนาะ กัดก็มี เล่กิวกัดมีเบิร์ดครับ พูนเดี๋ยวให้เบิ้งไกลๆพูนละ ง่วลูกคอกเพิ่นเอาจักไรครับพี่หมูจักไรนั่นอ้อมไว้นั่น9 ไร่อ้อมไฟไปเลยครับปล่อยแล้วแต่สิเป็นไปทุนละครับ ปล่อยไปเลยส่วนคอกตัวนั้นเป็นคอกอนุบาลแล้วก็แม่พันธุ์ นะครับ ครับอนุพันธ์อนุบาลเพิ่นกับสีมี ลูกคอกเจ้าของนำนะครับเพราะว่าคุณหลายถ้าว่ามีลูกคอกเจ้าของโอ้ลูกคอกเจ้าของกับสิเป็นต้นทุนงัวเขามันก็สิแพงขึ้นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวรอบหน้าสิให้เบิ่งก้านมักนะครับรอบนี้ให้เบิ่งงัวไปก่อน โอ้เล่ตัวนี้อย่างไงครับมีแต่ตัวอ้วนใหญ่ๆเลยนะครับ ให้เบิ่ง นะครับส่วนขี้วัวก็นี่ขี้วัวขุน ตากไว้ข้างตากไว้นะครับ ตากไว้ให้มันแห้งนะครับ เพิ่นก็สิเคลียร์ตากไว้ข้างนอกนะให้มันแห้ง ตากไว้ให้มันแห้งก็สิได้ขายนะครับพูนเพิ่นก่อกระสอบขายนะครับ ก่อกระสอบขายถ้าสนใจขี้งัวพี่โมขี้วัวก็ขายนะ ขายไหมขี้วัวนะ
ขายค่ะขาย
ขายขี้ สอบละ
สอบ30มาเอง
สอบ30
ที่แต่บริเวณนี้นะ
สอบ30มาเอาเองนะครับเด้อ อยู่ปางกูแต่ว่าถ้าอยู่ไกลก็ตามระยะทางนะครับ เป็นเกาะขี้วัวขุนล้วนๆนะครับนั่นเพิ่นเอาไปตากแห้งแล้วเพิ่นก็ก่อขายนะครับ ขอเบอร์หน่อย
061
061
9477
9477
369ค่ะ
369นะครับผู้ใดสนใจขี่งัวเนื้อขี่งัวขุนเอาไปขี่งัวขุนตากแห้งสอบละ30เขตปางกู นะครับถ้า ไกลก็มันก็ยากเนาะค่าส่งแต่ว่าถ้าใกล้ๆนี้มาเอาเองเลยครับอยู่ปางกูนะครับเด้อ เนี่ยนี่ขี่งัวขุนล้วนๆนี่ให้เบิ้งขี่ก็ได้เอา นี่ มีแต่ขี้ล้วนๆนะครับ ขี้วัวขุนนะครับ สอบละ 30 สอบหัวอาหาร เอาละ กำลังให้อาหาร เดี๋ยวรอบหน้าครับ สิให้เบิ่งวิธีการหมักกากมันหมักยีสต์ แต่ว่าในยูทูบอื่นๆ เขากับเฮ็ดให้เบิ่งหลายคนอยู่นะครับ ก็สิคล้ายๆ กันครับ นี่ โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ